สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่โตออโต้คาร์สาขาเนตินะครับ ผมจะมาทำการสัมภาษณ์ลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ผมจะถามเขาว่าทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถที่โตออโต้คาร์นะครับ อย่าเรียนเชิญเลยครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ฮะผมประภาสซื่อดีครับ
พี่ประภาสใช่ไหมครับผม
ครับผม
วันนี้พี่ประภาสมาซื้อรถอะไรกับโตออโต้คาร์ครับพี่
ฮะมาซื้อโตโยต้าครับ Vios
Toyota Vios ใช่ไหมครับผม
ครับผม
มาซื้อกับเซลล์ท่านไหนครับ
อ่ามาก็คุณจ๋านะครับผมคุณจ๋าก็คนนั้นเป็นเซลล์ที่แนะนำมา
อ๋อเซลล์ อืมเซลล์จ๋าใช่ไหมครับผม
ครับผมอ่าอ่าครับผม
แล้วพี่ประภาสรู้จักโตออโต้คาร์ได้ยังไงครับพี่
อ๋อมาจากออนไลน์ครับผมดูทางเฟซทางออนไลน์อ่ะ
Facebook ศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ใช่ไหมครับพี่อืมโอเคครับ
อ่าใช่ครับผม
แล้วพี่ประภาสเนี่ยมากี่ครั้งแล้วครับ ถึงตัดสินใจซื้อได้
โอ้ สามครั้งเองนะฮะมาสามครั้งครับผม
โอ้สามครั้ง โอเคสามครั้งก็คือมาครั้งแรกนี่คือมาดู
อ่า มาครั้งแรกมาดูเฉยๆอ่า
ครับ กว่าจะตัดสินใจได้ก็
อ่าอีกอาทิตย์หนึ่งก็มาดูอีกเพราะว่ารถ
โอ้โห ครับ
มันสวยไปหมดอ่ะ
อืม
<laughs> ก็เลยตัดสินใจไม่ถูกนะ
ครับ แล้วทำไมพี่ประภาสถึงซื้อรถที่โตโต้คาร์พี่
นะหนึ่งราคาถูก
อืม
สองการเดินทางมาเนี่ยมันสะดวกแล้วมาเห็นสภาพรถเนี่ยโอเคมากเลยครับรถก็ไม่ปีสองปีไม่นานเท่าไหร่ไม่เก่ามาก
ครับ อืม ครับผม ไม่ได้เก่ามากครับโอเคแล้วก็อ่าถ้ามีโอกาสในวันข้างหน้าเนี่ยพี่ประภาสคิดว่าจะกลับมาซื้อที่โตโต้คาร์ไหมครับ
ฮะผมดูรถตู้ไว้อีกคันหนึ่งเนี่ยแต่ตอนนี้เอาเอาคันนี้ก่อน
โอ้โหขอบ ขอบครับ ครับพี่ขอบขอบคุณมากๆเลยพี่ครับ
<laughs> เดี๋ยวรอเกษียณ รอเกษียณก่อนฮะแล้วก็จะดูรถตู้อีกสักคันหนึ่ง
ครับพี่ครับ ครับโอ้ขอบคุณครับพี่
เอาไว้ไปใช้งาน
อืมจะใช้เป็นรถครอบครัวก็ได้ แล้วก็อ่าใช้อันนี้ก็ได้นะครับขนของอ่าครับ
อ่าเป็นครอบครัว ครับหลังหลังเกษียณตอนนี้เอาไว้ใช้งานก็ ทำงานก่อน
อ่าคันเล็กๆไปก่อนนะพี่นะโอเค
อ่าอ่า
ถ้าพี่ประภาสเนี่ยประทับใจในการบริการของพี่จ๋าใช่ไหมครับ
อ่า
ผมจะนับหนึ่งสองสามรบกวนพี่ประภาสชูนิ้วอย่างนี้ให้หน่อย
อ่าฮะ
แต่ถ้าพี่ประภาสไม่ไม่ประทับใจไม่ happy ก็ยืนเฉยๆได้เลยครับพี่
โอเคครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าพี่จ๋าจะเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจในสายตาพี่ประภาสหรือเปล่านะครับผมโอเคหนึ่ง สอง สามครับ
โอเคครับแจ๋วมากเลยครับผม
โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับ ที่มาซื้อรถนะครับพี่วันนี้ขอให้พี่ประภาสนะครับ
ครับผม
มีความสุขและความเจริญตลอดไปนะครับพี่นะครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับ